มีงานเด้อยินดีนำ
<laughs> เน่วันนี้แม่นเฮ็ดร้องจ่าเสื้อสีหลำ <laughs> เฮ็ดร้องจ่า เจ้าสาวยังเวเห็นเจ้าสาว
เห็นแต่งัว ตัวล้ำ
<laughs>
ไล่แล้วสามสิบห้าโลอ่ะมันยานเนี่ยหรอก กลัวรถ
โอ้ถ่ายคักๆคนที่เบิ่งเอวเนาะ
สามสิบห้าก็ไล่กดเจ็ดขีดเอาเลย
บ่ YouTube หรอก อันนี้เลยแม่นสิอันมืออาชีพจุนี้แม่นนักฆ่าสัตว์
จานีกำลังเอาเมีย เอางู
<coughs> อันนี้เป็นนายวันซีเนาะอันนี้เนาะ
สายจ่าจู เป็นเฮอชั่วโมงกระเพาะ เป็นเฮอสตีนหนึ่งอ่ะล่ะ
<coughs> โอ้บรรยากาศดี
เฮ้ยพวกจูเอาเครื่องมาเด้อพวกขี้กลัวเด้อ
ขอเจ้าเพชรหนึ่ง
โอ้ยเจ้าสามหนึ่งตีหนึ่งเสือเอาสามดูเลือดมาเถอะ เนาะ นายมันสี่ตีหนึ่ง ทีเดียวชุดเสือดิ
เกมได้กินแล้วทุกคนเลย ซอยจุเนาะ
ซอยจุจุ หาตังนี้ได้บ่
เจอก่อนได้โลปลายเนาะ
เฮ้ยตามพักหนีแล้ววะ
ค้าตามพักนี้บอก
เดี๋ยวหา
แต่ว่าขี้ทรายเฮงอ่ะ ขี้ทรายเฮงอ่ะ มันยางนั่นเหรอวันนี้
แบนถกกัน
ขามห้วยเลยไป
นี่เลยมัน ค่าค่าตามพักเลย
จัดการเลยบ่
ไปไปไล่เลยไล่เลย นี่รอช่วยยุ่งแล้วนั่นเลย
บุไปงวน โอ้เลิกโอ้ ล้างเลยล้างเลย เออล้างล้างล้าง <laughs>
โอ้ชูปากข้าวกับจัดดีข้าแม่นหน่อยจ้ะงัวซนโน่นี่
งัวซนโน่ กำลังเอาไปซน
โอ้ทีมทีมงานนะเอาไปซนหน่อยงัวนี่นะ
<laughs> งัวตัวนี้เลยสิบห้าล้านกีบเลย ราคาสิบห้าล้านกีบ <laughs> โอ้ยแล้วล่ะเปียออกเม็ดหรอ อันนี้คือพ่อแม่พี่น้องไทยบ้านเราเนาะกำลังสิมาข้างงัวหากินซื้อๆนี่นะล้างก่อนไหม
หาแม่นหน่อยเลยงัวนี่นะ
เออบ่น้อยแล้วเลย
งัวสนใจปุ๊บเด้องัวสนใจปุ๊บ ไม่สนสิ
เห็นแล้วเอามาฮอตอีแล้วอ่ะ
ข้าแม่มาตรงปัญญาหัว มาล่ะ เอาไปสนสิ่งขันอยู่หัวเสียงเลย
นี่แหละมาตัวนี้คือเอาไป
นี่เหรอจะเอาขึ้นได้เลย
นี่เลยนะนี่ เต็งงูเนาะ
เฮ้ยกันมามาค้าที่นี่เลย
บ่ไรบ่ อันนี้เจ้าของงัวเนาะ
เจ้าของงัว
ขายต่อหรือ
ขายสี่ห้าล้าน
เออเอาเงินไปกินเบียร์เนาะ
โอเคเอาเงินไปเลี้ยงผู้สาวหน่อย
โอเคโอเค อันนี้ล่ะผู้จ่ายเงินอันนี้
จ่ายเงิน
ผู้ซื้อ ล้าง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 
เฮ้ยที่ครัวมาเลย
ไปไปปอมือเอามีเอาเลยมาสิทางนี้เราจะไปนะ ไล่ขึ้นมาห้องนี้เลย